มาค่ะ พาไปเที่ยวงาน OTOP ลาวๆนะคะ คลิปนี้มาในเวอร์ชันภาษาใต้เพราะว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวงาน OTOP ภูมิภาคที่จังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้มาบุรีรัมย์แล้วเพิ่งรับไม้ต่อมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะฉันแลบรรยากาศงานที่บ้านฉันละคือฉันคิดถึงบ้านมากๆไม่ได้รอบบ้านไม่ปรื้อนะคะเพราะว่าเขายกของดีของร้อยจากทั่วประเทศส่งไม้ต่อมาที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วงานมาถึงบ้านเราแล้วค่ะอ่ะนี่บรรยากาศภายในงานนะคะงาน OTOP ภูมิภาคก็มีตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะจัดยาวๆจนถึงวันที่สามมีนานี่ที่สนามช้างอารีนาคือคนของดีของร้อยจากทั่วทั้งประเทศมาไหว้ที่นี่ทีเดียวแล้วอันนี้คือไก่ย่างแคนดงนะคะแล้วก็ข้าวแตนภูเข้าไฟจากบ้านม่วงทะเลของดีของร้อยจากแคนดงทุกคนฝากไว้กันถ้าไปงานอย่าลืมอุดหนุนแม่ๆเขานะคะ นี่แล่ตาคือฉันก็พาเครือข่ายโคกน้องหน้าเครือข่ายผู้นำมอชอแล้วก็เครือข่ายสตรีนะคะใส่ผ้าไทยสวยๆนะคะไปเช็คอินถ่ายรูปแล้วก็ไปช้อปปิ้ง คือแรกมันมีแต่ของดีของร้อยถึงเขาให้ชิมชิมนั่นชิมนี่ชิมจนเก่งใจชิมจนแบบว่าไม่โรยชิมรือแล้วถึงแรกของอยากกินไปหมดเมียได้มีแต่ของดีๆของร้อยๆนี่ชาเย็นชาจากสตูลนี่ฉันซื้อทุกงานซื้อทุกรอบนะคะ แลบรรยากาศ เอออยากให้มานะคะเป็นโดมแอร์เดินแบบบายๆเลยชิลๆมีนักร้องกันมีการแสดงกันแล้วก็มีของดีๆเด็ดๆราคาถูกกันจากทั่วประเทศเลยมาช้อปปิ้งได้เลยนะคะ งานเนี่ยจัดถึงวันที่สามนะทุกคนใครมาแลแข่งรถใครมาแลเขาแข่งบอลหรือว่ามาทำกิจกรรมแถวนี้อย่าลืมแวะมาชมมาชิมมาช็อปที่งาน OTOP ภูมิภาคที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะพนักงานการันตีว่าร้อย